小さな雲君と出会ったこの街の中で迷い。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villains Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Kamen Rider W ใน part ที่ 4 หากภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยใน part นี้ผมจะพูดถึง Foundation X และ NEVER Foundation X เป็นผู้มีอิทธิพลและร่ำรวยที่สนับสนุนองค์กรใต้ดินอื่นในฐานะสปอนเซอร์ พวกเขาจะให้ทุนแก่โครงการที่ผิดกฎหมายจำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับผลกำไรที่นับไม่ถ้วน และเพื่อรวบรวมข้อมูลการวิจัยของพวกเขา ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยงานวิจัยที่เกี่ยวกับ Kamen Rider ที่ครอบคลุมตั้งแต่ยุคเฮเซไปจนถึงยุคเรวะ โดยในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึง Foundation X ที่เกี่ยวข้องกับ Kamen Rider Double เท่านั้นนะครับ โดยงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Kamen Rider Double มีดังนี้ Quark ที่สร้างขึ้นโดยดร.โพสเพกนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับ Foundation X เป็นกองกำลังส่วนตัวของเขาเอง โดยจะมีการคัดเลือก Quark ที่แข็งแกร่งให้อยู่รอดเพื่อฝึกต่อไป ในขณะที่ผู้อ่อนแอจะถูกกำจัดทิ้ง โดย Quark จะมีพลังต่างๆ ดังนี้ Psychokinesis ควบคุมวัตถุหรือสร้างคลื่นพลังงาน Pyrokinesis การควบคุมไฟ Psychometry การรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ Necro-Over คือมนุษย์ที่ถูกนำกลับมาจากความตาย และกลายเป็นทหารระดับสูงที่มีความสามารถทางกายภาพทุกด้านเหนือกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ อีกทั้งยังได้รับความเสียหายและถูกจัดการได้ยากอีกด้วย อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะต้องฉีดเอนไซม์เข้าสู่ร่างกายเป็นประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเน่าสลาย การวิจัยนี้นำโดยไดโดมาเรีย โดยอ้างอิงจากการตายของโซโนสกิไลโตะที่ฟื้นคืนชีพหลังจากหลุดเข้าไปใน True Gaia Memory แต่กลับขอทุนไม่ผ่านเนื่องจาก Foundation X เลือกที่จะลงทุนใน Gaia Memory มากกว่า เหล่า Necro-Over นั้นได้ตายไปแล้วในทางเทคนิค โดยจะเห็นได้ว่าร่างกายของพวกเขาเย็นเฉียบแทนที่จะอบอุ่น และความเสียหายทางกายภาพที่ทำให้ถึงตายหรือพิการ เช่นกระดูกหัก จะไม่ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายของพวกเขาลดลงมากนัก และการเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เช่นการสูญเสียความเห็นอกเห็นใจ และไม่กลัวความตาย และจะค่อยๆสูญเสียความทรงจำเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ และเช่นเดียวกับมนุษย์ทั่วไป พวกเขามีความเข้ากันได้ดีกับไกอาเมมโมรี่บางอัน แต่โชคไม่ดีที่พวกเขาจะกลายเป็นผงธุลีเมื่อถูก Kamen Rider Maximum Drive หรือ Scanning Charge ของ Kamen Rider Oath โดยพวกเขาจะกลายเป็นกองกำลังทหารรับจ้างในชื่อ NEVER ซึ่งจะเป็นชื่อย่อของ Necro-Over นั่นเอง คาสุจุนเป็นคู่ปรับคนสุดท้ายของ Kamen Rider Double เขาเป็นนักวิจัยของ Foundation X นอกจากนี้เขายังปรากฏตัวใน Kamen Rider Double Return Eternal ซึ่งเป็นภาคก่อนของทีวีซีรีส์หลัก ใน Kamen Rider Double Return Eternal คาสุได้รับการทดลองโดยดร. Prospect เพื่อให้กลายเป็น Quarks คาสุจะปรากฏตัวในร่างของ Kamen Rider Eternal Red Flare แต่ Eternal Memory กลับปฏิเสธเขาเมื่อมันอยู่ต่อหน้าไดโดคาซึมิ และต่อมาเขาจะกลายเป็นยูโทเปีย Dopant เพื่อต่อสู้กับไดโดคาซึมิ
小さな雲君と出会ったこの街の中で迷い。
แต่ก็ถูกฆ่าลงในที่สุด โดยร่างกายของเขาจะถูกรักษาไว้เพื่อที่เขาจะได้ฟื้นขึ้นมาใหม่ในฐานะ Necro-Over ใน Kamen Rider Double คาสุจะเข้าไปพบกับโซโนซากิริวเบเพื่อหารือเกี่ยวกับการระดมทุนของ Foundation X สำหรับ museum หลังจากนั้นเขาได้รับมอบกระเป๋าเอกสารที่มี T2 Gaia Memory ให้กับทาวตะเพื่อนำไปยังสำนักงานใหญ่ของ Foundation X หลังจากเริ่มแผนการ Gaia Impact ของคาสุ โชทาโร่ปรากฏตัวขึ้นโดยไม่ได้แปลงร่าง และใช้หมวกและอุปกรณ์ต่างๆของเขาเพื่อเอาชนะยูโทเปีย Dopant และช่วยวากานะออกมาได้ รวมถึงทำลายสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในการสร้าง Gaia Impact อีกด้วย คาสุโกรธมากและตามไปฆ่าโชทาโร่ที่เข้ามาขัดขวางเขา จากนั้นฟิลิปก็มาถึงและได้แปลงร่างกับโชทาโร่เป็น Kamen Rider Double Cyclone Joker Extreme เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจัดการกับยูโทเปีย Dopant
風は止めたくない。 WX 運命のバリエンス。他じゃダメさ Only つまり君一人。 WX 最高なケミストリー始まった話題さらそうかねダブルを探せ。
เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Zi-O การปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Battle Busso และเกมการ์ดอย่าง Battle Spirit Kamen Rider Eternal Red Flare ความสูง 205 เซนติเมตร น้ำหนัก 95 กิโลกรัม Red Flare จะเป็น Eternal ที่ไม่สมบูรณ์ คาสุจะเข้าถึงร่างนี้โดยใช้ T1 Eternal Memory แต่เนื่องจากความเข้ากันได้กับ Memory มีน้อย ทำให้เขาไม่สามารถใช้มันได้นานนัก ยูโทเปีย Dopant ส่วนสูง 222 เซนติเมตร น้ำหนัก 111 กิโลกรัม เขาจะมีพลังที่สามารถบิดเบือนความเป็นจริง ซึ่งเป็นผลมาจากความสามารถของ Memory ในการมอบความปรารถนาและดูดซับแรงบันดาลใจและความทะเยอทะยานของผู้คน พลังที่เราจะเห็นเขาใช้มากที่สุด นั่นก็คือพลังจิตที่ใช้ควบคุมสิ่งต่างๆ โจมตีศัตรู หรือใช้พลังจิตในการหยุดการโจมตี โดยเขาจะใช้อาวุธเป็นไม้เท้า เขาสามารถเรียกทอร์นาโดมาพร้อมกับพายุฝนฟ้าคะนองขนาดเล็กได้ ขโมยพลังชีวิตของผู้คนบางส่วนเพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเอง และความสามารถในการทำให้ใบหน้าของผู้คนหายไป และทำให้อยู่ในสภาพหมดสติ นีออน เอาท์แลนด์เป็นหัวหน้าของ Foundation X สาขาในญี่ปุ่น โดยคาสุจะรายงานโดยตรงกับเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับองค์กร เธอมักจะจับเวลาเพื่อพูดคุยเพื่อทำให้เป็นไปตามตารางงานของเธอ เธอมาพบกับคาสุเพื่อฟังรายงานและตัดสินใจเรื่องเงินสนับสนุนของมิวเซียม โดยบอกว่าจะเลิกลงทุนในมิวเซียม เช่นเดียวกับงานวิจัยก่อนหน้านี้อย่าง NEVER หลังจากเห็นการพ่ายแพ้ของคาสุ นีออนตัดสินใจยุติการวิจัยไกอาเมมโมรีของ Foundation X อย่างเป็นทางการ ดอสเตอร์ โพสเปก เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Foundation X โพสเปกเป็นหัวหน้าโครงการเพื่อสร้าง Quarks เขาเป็นคนที่โหดร้ายที่แสดงความเมตตาเพียงเล็กน้อยต่อผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา สังหาร Quarks ที่อ่อนแอโดยใช้งาน Heaven Horn ที่เขาสร้างขึ้น และใช้ NEVER เป็นหุ่นฝึกทหารพลังจิตของเขา แต่หนึ่งใน Quarks ของเขาที่ชื่อมินะ เธอเป็นคนที่มีพลังมากกว่าคนอื่นๆ แต่เธอกลับหักหลังเขาและเข้าร่วมกับคัตสึมิเพื่อพยายามปลดปล่อย Quarks คนอื่นๆ จากนั้นโพสเปกได้เผชิญหน้ากับคาซึมิในฐานะไอ Dopant และได้ฆ่า Quarks ทั้งหมดจากพลังที่เขาติดตั้งไว้ อย่างไรก็ตามการกระทำดังกล่าวทำให้คาซึมิโกรธเป็นอย่างมาก และได้เข้าต่อสู้กับไอ Dopant โดยมี NEVER คนอื่นๆคอยสนับสนุนอยู่
痛み生きる証小さな雲君と出会ったって迷い傷つけ合ったって迷い傷つけ合った傷つけ合った。
เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุ เซนโกคุ แบทเทิล รอยัล ด้านพลังและความสามารถ ส่วนสูง 220 เซนติเมตร น้ำหนัก 147 กิโลกรัม เขาจะมีความสามารถในการตรวจจับกล้ามเนื้อของฝ่ายตรงข้าม เพื่อวิเคราะห์การโจมตีครั้งต่อไป สร้างเครื่องหมายดวงตาบนหน้าผากของเป้าหมาย เพื่อควบคุมหรือจัดการกับคนเหล่านั้น และยังมีความสามารถในการมองผ่านดวงตาเหล่านั้นได้อีกด้วย เขาจะใช้ลูกตาขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่ข้างกายเพื่อสร้างระเบิด และเรียกลูกตาขนาดเล็กจำนวนมากเพื่อโจมตีใส่ศัตรูได้อีกด้วย ไดโดมาเรียหรือไซโคน Dopant เธอเป็นแม่ของไดโดคัตสึมิ ในระหว่างการจู่โจมฟูโตะซิตี้ของ NEVER เธอใช้นามแฝงว่ามาเรียเอสแคนเบอรี่ เดิมมาเรียเป็นบุคคลที่มีศีลธรรม แต่จากความโศกเศร้าจากการตายของคัตสึมิ มาเรียเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการชุบชีวิตลูกชายของเธอ โดยร่วมมือกับ Foundation X เพื่อทำการวิจัยของเธอให้สำเร็จ เมื่อ NEVER เริ่มเคลื่อนไหวในเมืองฟูโตะ มาเรียปลอมตัวและช่วยเหลือสำนักงานนักสืบนารุมิ ต่อสู้กับคนของฟูโตะที่กลายเป็น Dopant จาก T2 Gaia Memory โดยพลังของไซโคน Dopant ฟิลิปคิดว่าเธอคือเชอราวหรือแม่ของเขาจึงพยายามที่จะเข้าใกล้เธอ ซึ่งก็เป็นไปตามแผนของมาเรีย เธอต้องการที่จะลักพาตัวฟิลิปไปเพื่อให้พลังงานแก่เอ็กบิเกอร์ เครื่องที่จะยิงลำแสงเพื่อทำลายล้างเมืองฟูโตะและเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็น NEVER ทั้งหมด เมื่อเหล่าไรเดอร์เริ่มโต้กลับ Eternal มาเรียได้ทรยศลูกชายของเธอด้วยความรู้สึกผิด ด้วยการฉีดเอนไซม์สลายตัวใส่เขาเพื่อทำให้เขาตายลง แต่คาซึมิก็ยิงมาเรียที่ท้องและหนีไปพร้อมกับเอนไซม์อีกตัวหนึ่ง โดยทิ้งให้มาเรียตายอยู่ในอ้อมกอดของฟิลิป การปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Rider Boot ส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม เธอจะมีความสามารถในการควบคุมลม สามารถเรียกพายุทอร์นาโดขนาดเล็กเพื่อใช้ในการเดินทาง ซึ่งสามารถใช้เบี่ยงเบนการโจมตีได้ ฮาเนฮาระ เลกะ ยีด Dopant เธอเคยเป็นอาชญากรที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะหลบหนีออกจากเรือนจำ เธอกลายเป็น Necro-Overs คนสุดท้ายในกลุ่มของ NEVER เลกะถูกจับโดยคนของดร.โพสเปก แต่เธอก็หนีออกมาได้และได้ไปช่วยคาซึมิในการช่วยเหลือเหล่า Quarks ก่อนที่เธอจะตกใจเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงในบุคลิกของคัตสึมิ หลังจากการตายของเหล่า Quarks อย่างไรก็ตามเลกะเชื่อว่ายังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่ในตัวของคัตสึมิ และได้ติดตามเขาไปถึงฟูโตะ เธอใช้ T2 His Memory เพื่อแปลงร่างเป็น His Dopant เธอได้เข้าต่อสู้กับ Kamen Rider โจ๊กเกอร์ แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับเขา เธอพยายามจนมาถึงฟูโตะทาวเวอร์ และได้ขอร้องคาซึมิเพื่อขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม เธอกลับถูกเขาต่อยเข้าที่ท้อง ก่อนที่เธอจะสลายไปในอ้อมแขนของโชทาโร่ เธอจะปรากฏตัวอีกครั้งในฟูโตะทันเท การปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Rider Boot ส่วนสูง 178 เซนติเมตร น้ำหนัก 80 กิโลกรัม เธอจะมีความสามารถในการต่อสู้ระดับสูงขณะที่เธอเป็นมนุษย์อยู่ ในร่างของ Dopant เธอจะมีความสามารถในการยิงไฟออกจากมือของเธอ และสามารถกระโดดได้ในระยะไกล อิซุมิ เคียวซุย ลูน่า Dopant เป็น LGBTQ+ ในกลุ่ม NEVER ซึ่งทำหน้าที่เป็นมือขวาของคัตสึมิ อิซุมิเป็นคนที่มีรสนิยมแบบมาโซคิส และครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกน้องของยากุซ่า จนกระทั่งเขาถูกหักหลังและถูกแทงเข้าที่หน้าอกปางตาย เขาตกหลุมรักคัตสึมิที่เขาได้เห็นก่อนเสียชีวิต โดยเรียกเขาว่าคัตสึมิจัง และอิจฉาใครก็ตามที่เข้าใกล้คัตสึมิมากเกินไป อิซุมิจะติดตามคัตสึมิไปโดยไม่มีคำถามใดๆในทุกภารกิจ ในภารกิจของดร.โพสเปก อิซุมิจะเป็นคนช่วยฉีดสารเอนไซม์ให้กับเลกะ และเป็นคนจัดการกับบอดี้การ์ดผู้หญิงของดร.โพสเปก ในภารกิจที่เมืองฟูโตะ เขาได้รับ T2 Luna Memory และเข้าปะทะกับ Kamen Rider Double แต่ระหว่างการต่อสู้นี้เองอยู่ๆเอจิก็ปรากฏตัวขึ้น และเสนอตัวต่อสู้กับลูน่า Dopant เอง ลูน่า Dopant จึงเข้าไปต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์โอ๊ตและถูกจัดการลงในที่สุด เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกคุแบทเทิลรอยัลและปรากฏตัวในฟูโตะทันเท ส่วนสูง 242 เซนติเมตร น้ำหนัก 120 กิโลกรัม ในร่างมนุษย์เขาจะมีศิลปะในการต่อสู้ในความใช้ความอ่อนช้อยในการหลบการโจมตี ในร่างของ Dopant เขาจะมีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาที่ทรงพลัง จนแทบจะแยกไม่ออกจากความเป็นจริง นั่นก็คือการสร้างฝูง T2 Masquerade Dopant เพื่อต่อสู้นั่นเอง และเขาจะมีแขนที่ยืดออกคล้ายแส้ที่จะสามารถขยายออกได้ทุกระยะเพื่อโจมตี โดโมโตะโกโซ เมทัล Dopant Dopant เป็นชายหนุ่มที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องที่ดินจากนักพัฒนา เขายังเป็นคนในกลุ่มที่ไปรับตัวเลกะมาเปลี่ยนเป็น Necro-Overs อีกด้วย ในภารกิจของดร.โพสเปก โดโมโตะจะเป็นคนจัดการกับบอดี้การ์ดผู้ชายของดร.โพสเปก ในภารกิจที่เมืองฟูโตะ เขายินดีที่จะต่อสู้กับโชทาโร่และฟิลิปในฐานะคาเมนไรเดอร์ดับเบิล โดยเขาไม่ได้แปลงร่างเป็น Dopant แต่หลังจากการต่อสู้เขาก็ค้นพบกับ Metal Memory และได้ใช้มันและทำการต่อสู้กับดับเบิลต่อไป แต่ต่อมาเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับโชทาโร่ในฐานะคาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์ เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกคุแบทเทิลรอยัลและปรากฏตัวในฟูโตะทันเท ส่วนสูง 200 เซนติเมตร น้ำหนัก 276 กิโลกรัม โดมาโตะจะมีกระบองที่ปลายด้านหนึ่งเป็นค้อนใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ ในฐานะของ Metal Dopant ร่างกายของเขาจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเขาจะใช้อาวุธ2อย่างในการต่อสู้ อย่างแรกคือกรงเล็บเหล็กที่รู้จักกันในชื่อ Metal Claw และอีกอันหนึ่งก็เป็นกระบองของเขาซึ่งจะเรียกว่า Metal Can อาชิวระเคน ทิกเกอร์โดพัน เขาเป็นนักแม่นปืนผู้เชี่ยวชาญสมาชิกของ NEVER เป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนทางทหาร ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในการดวลปืน โดยทิ้งครอบครัวไว้เบื้องหลัง เขาฟื้นขึ้นมาในฐานะ Necro-Over เคนเริ่มสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปอย่างช้าๆ เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมของเขา เขามีนิสัยที่ชอบพูดว่าเริ่มเกม เมื่อเริ่มการต่อสู้ ในภารกิจที่เมืองฟุโตะ เคนได้เข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เอ็กเซลหลายต่อหลายครั้ง ทั้งในร่างมนุษย์และร่าง Dopant ก่อนที่สุดท้ายเขาจะพ่ายแพ้ให้กับคาเมนไรเดอร์เอ็กเซลไทอัล เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider ไกมุเซนโกคุแบทเทิลรอยัลและปรากฏตัวในฟูโตะทันเท ส่วนสูง 190 เซนติเมตร น้ำหนัก 138 กิโลกรัม ในฐานะทิกเกอร์ Dopant เขามีไรเฟิลขนาดใหญ่ติดอยู่ที่แขนขวา สามารถยิงกระสุนพลังงานสีน้ำเงินอันทรงพลังได้ ไดโด คาซึมิ Kamen Rider Eternal เดิมทีคาซึมิเป็นเด็กที่อ่อนโยนและมีความรักในเสียงดนตรี อีกทั้งยังมีความใกล้ชิดกับแม่ของเขามาก แต่คาซึมิเกิดมาพร้อมกับความบกพร่องของหัวใจตั้งแต่กำเนิด เมื่อรวมกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงทำให้เขาเสียชีวิต ทำให้แม่ของเขาใช้การวิจัยโครงการ Necro-Over ของเธอ เพื่อช่วยชีวิตของเขา ทำให้เขาเป็น Necro-Over คนแรก โดยให้เอนไซม์กับเขาอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามแม้ว่าคาซึมิจะมีทักษะในการต่อสู้เหนือมนุษย์ แต่โครงการ Necro-Over ก็ถูกปฏิเสธ ทำให้คาซึมิและแม่ของเขาจะต้องออกจาก Foundation X พวกเขาเปลี่ยนคน 4 คนที่เพิ่งเสียชีวิตให้กลายเป็น Necro-Over และก่อตั้ง NEVER ขึ้นมา ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจของคาซึมิเริ่มลดลงอย่างมาก และการฝึกทหารรับจ้างของเขายิ่งทำให้เขาเย็นชามากขึ้น อย่างไรก็ตามศีลธรรมในอดีตบางอย่างของคาซึมิยังคงอยู่ภายในใจเขา คาซึมิยังคงมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ โดยพยายามช่วยมินะและคนอื่นๆจากการทดลองของ Foundation X โดยรู้สึกรังเกียจที่พวกเขาได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นหนูทดลอง เมื่อคาซึมิล้มเหลวในการหยุดการกระทำที่โหดร้ายของดร.พอปเพต คาซึมิจึงละทิ้งศีลธรรมทั้งหมดและกลายเป็นผู้ก่อการร้ายที่ชั่วร้าย ด้วยความโกรธและความเกลียดชังของเขา คาซึมิวางแผนที่จะแก้แค้นมิวเซียมและ Foundation X โดยตั้งเป้าไปที่เมืองฟูโตะ คาซึมิปรากฏตัวครั้งแรกในเมืองฟูโตะ ได้เข้าโจมตีเฮลิคอปเตอร์ที่ทาบะตะกำลังนั่งอยู่ และยึดเอา T2 Eternal Memory ไป และได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Eternal แต่ทาบะตะก็ได้กดระเบิดตนเอง หวังที่จะฆ่าคาซึมิ ทำให้ T2 Gaia Memory กระจายไปทั่วเมือง คาซึมิที่รอดมาได้ได้ไปหากลุ่ม NEVER ของเขา และให้ NEVER คนอื่นๆ ออกตามหา Memory ของตนเอง จากนั้นคาซึมิก็ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่พวกโชทาโร่พบกับมาเรีย ซึ่งเขาได้เข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ดับเบิลและเอาชนะมาได้อย่างง่ายดาย
痛み生きる証小さな雲君と出会ったこの街の中で迷い。
หลังจากดับเบิลพ่ายแพ้ ฟิลิปก็ถูกจับตัวโดย NEVER คาซึมิจึงเปิดเผยแผนการของเขาที่จะยึดครองและสร้างเมืองฟูโตะขึ้นมาใหม่ในแบบของตนเอง โดยผู้คนทั้งหมดจะกลายเป็น Necro-Overs คาซึมิจึงเปิดใช้งานเครื่อง X-Speaker แต่ฟิลิปได้ใช้พลังของตนเข้าไปแก้ไขระบบ ทำให้ระบบยังทำงานไม่สำเร็จ ส่วนมาเรียที่รู้สึกผิดได้ฉีดเอนไซม์สลายร่างเข้าไปในตัวคาซึมิ แต่คาซึมิกลับยิงมาเรียที่ท้อง ทำให้ฟิลิปโกรธและสามารถปิดการใช้งาน X-Speaker ลงได้ คาซึมิที่หนีออกมาได้ได้ใช้เอนไซม์อีกตัวหนึ่งเพื่อคืนสภาพตนเอง และได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Eternal จากนั้นดับเบิลที่ตามมาทันก็ได้เข้าต่อสู้กับเอทานอลบนฟูโตะทาวเวอร์ แต่ต่อมาเอทานอลก็เข้าสู่โหมด Strengthening Armament โดยใช้ Soul Memory เพื่อเรียก T2 Gaia Memory อื่นๆมาใช้ จากนั้นเอทานอลก็ใช้ Never Ending Hell Maximum Drive เพื่อส่งให้ดับเบิลตกลงไปจากฟูโตะทาวเวอร์สู่ความตาย แต่ด้วยการสนับสนุนจากพลเมืองของฟูโตะและลมกรรโชกแรงที่พัดเข้าสู่ Extreme Memory ทำให้ดับเบิลเปลี่ยนจากไซโคลนโจ๊กเกอร์ Extreme เป็นไซโคลนโจ๊กเกอร์โก Extreme และได้โจมตีเอทานอลด้วยการเตะที่รุนแรงพอที่จะเอาชนะเขาและทำลาย T2 Gaia Memory ทั้ง 26 อันในคราวเดียว
風はめたくない。 WX 運命のバリエンス。他じゃダメさ Only つまり君一人。 WX 最高なケミストリー始まった話題さら W を探せ。
เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งใน Kamen Rider Zi-O ฟูโตะทันเท และ Kamen Rider Ghost Special Event การปรากฏตัวในวิดีโอเกม ปรากฏตัวในวิดีโอเกม Kamen Rider Battle Ganbarai Kamen Rider Battle Ganbarizing เกมการ์ดอย่าง Mask Rider Extension Pack Card Kamen Rider Break Joker Battle Spirit Kamen Rider Busto Busso Kamen Rider Rider Boot Kamen Rider Battle Rush Kamen Rider Battle Line Kamen Rider Transcend Hero Kamen Rider City War Kamen Rider Memory of Hero Kamen Rider Battle Light War 2 Kamen Rider Battle Light War Genesis Eternal ในเกมนี้จะสามารถใช้ T2 Gaia Memory บางส่วน เพื่อทำการโจมตีพิเศษหรือเพื่อเพิ่มความสามารถของเขา ความสูง 205 เซนติเมตร น้ำหนัก 95 กิโลกรัม พลังต่อย 7 ตัน พลังเตะ 12 ตัน กระโดดสูงสุด 150 เมตร ความเร็วในการวิ่งสูงสุด 100 เมตรต่อ 3 วินาที คาซึมิเป็นผู้ใช้มีดที่เก่งกาจ เขาสามารถตอบโต้ศัตรูได้ทั้งระยะกลางและระยะไกลได้โดยไม่มีปัญหา การต่อสู้ระยะประชิดตัว เนื่องจากได้รับการฝึกเป็นทหารรับจ้าง เขาจึงมีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดที่ยอดเยี่ยม Eternal Requiem ซึ่งจะเป็นคลื่นพลังที่จะทำให้ไกอา Memory อื่นๆทั้งหมดหมดสภาพ Eternal Standing Armament จะมีความสูงอยู่ที่ 205 เซนติเมตร น้ำหนัก 97 กิโลกรัม ด้วยการเติมไกอา Memory ทั้งหมด 26 ช่องของเขาโดยการใช้ Soul Memory Eternal จะเข้าสู่โหมด Standing Armament แบบฟอร์มนี้จะเรียกอีกอย่างว่า Strongest Form Gaia Memory Full Epic Form ในโหมดนี้เขาสามารถดูดซับพลังงานของ X-Bringer เพื่อผลิต Eternal Wave เพื่อเปิดใช้งาน Never Ending Hell ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。